ทำไมไม่เคยเห็นรีวิวเวอร์คนไทยดังๆเขารีวิว Jean Paul กันเลยเหรอเฮีย มันดีจริงเหรอ คือถ้าเขาไม่ได้จ่ายเงินให้มึงรีวิวอ่ะ มึงจะไปรีวิวให้เขาทำอะไร ก็ตอบตรงๆนะคือรีวิวเวอร์เนี่ยถ้าดังแล้วอ่ะก็จะแบบจะมีงานเข้ามามีสปอนเซอร์เข้ามาก็จะมีคนนู้นมาจ้างรีวิวคนนู้นคนนี้บางทีน้ำหอมอย่างแต่น้ำหอมอย่างก็บอกว่า48ชั่วโมงก็เขาจ้างมาก็ต้องรีวิวให้จริงๆแล้วเป็นรีวิวเวอร์ลำบากใจนะจริงๆกูก็เป็นรีวิวเวอร์ที่มีคนมาจ้างอยู่เหมือนกัน บางทีที่ขอมาอย่างแต่ว่ามีสคริปต์มาให้พูดเลยอันนี้นะครับ70กว่าบาทนะครับได้กลิ่นเดียวกับ Dior Sauvage ติดได้48ชั่วโมงอันนี้นะครับกลิ่นเดียว Aventus 48ชั่วโมงพอกูใช้จริง5นาทีแม่งยังไม่รอดเลยไม่รู้ว่าแต่ว่าพี่เองอ่ะพี่เฮียเป๊กเองเนี่ยเป็นทั้งรีวิวเวอร์ด้วยเป็นพ่อค้าด้วยเพราะงั้นอ่ะแหล่งรายได้ของพี่อ่ะไม่ได้มาจากการที่รอเขาจ้าง เพื่อมารีวิวอย่างเดียวเว้ยคือกูรีวิวอะไรกูก็รีวิวสิ่งที่กูขายก็ได้กูก็ขายได้อยู่แล้วอะไรประมาณนี้แต่ว่าประเด็นที่น่าสนใจที่น้องถามเนี่ยประเด็นที่พี่ก็เคยคิดอยู่พักหนึ่งว่าทำไมรีวิวเวอร์คนไทยไม่ค่อยรีวิว Jean Paul กันพี่คิดว่าน่าจะมาจาก2ประการประการแรกคือบ้าน Jean Paul แม่งขายดีของมันอยู่เองอยู่แล้วเพราะว่าฝรั่งแม่งรีวิวกันบ้านไปหลังเจเรมี่ฟรีแกนคนนู้นคนนี้น้องโทมัสน้องคิวรี่อะไรประมาณนี้อยู่แล้วเขาไม่จากประการแรกพี่คิดว่าเขาอาจจะไม่ลงทุนในการจ้างสปอนเซอร์รีวิวเวอร์เพราะเขาคิดว่าของเขาเองมัน on demand มากๆอยู่แล้วยังไงก็ขายได้ประการที่2พี่คิดว่า Jean Paul น่าจะเป็น character ที่รีวิวเวอร์หลายๆคนในเฉพาะคนไทยไม่ชอบกันคือ Jean Paul เป็นน้ำหอมที่พี่คิดว่ามัน strong character ในด้านด้านหนึ่งคือด้านที่เอาไว้ใช้กับเพศตรงข้ามหรือด้านเขาใช้กระซวกกระตุกผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยคือ Jean Paul มันออกแบบมาเพื่อการทำให้ผู้หญิงสักคนหนึ่งรู้สึกสนใจในตัวเราถ้าผู้หญิงคนนั้นไม่รู้จักเราหรือแม้แต่กระทั่งเอาไว้ใช้กันบนที่นอนตอกตำกระลำแทงที่ให้ความรู้สึกดีมากๆแบบว่าเสร็จแล้วเสร็จอีกประมาณนี้นะถ้าพูดแบบภาษาหยาบๆแล้วกัน พี่จะบอกว่า Jean Paul เป็นน้ำหอมที่เด่นเรื่องเพศมากๆแล้วก็จริงจังเรื่องเพศ มากๆจริงๆเพราะว่าส่วนใหญ่รีวิวคนไทยเขาจะชอบทำแบบเลิศหรูไฮโซดูแพง high class high end high rich high return high income อะไรประมาณนี้ซึ่งตัวพี่เองเนี่ยพี่ไม่ได้ชอบ character แบบนั้นที่อยากจะให้คนอื่นมองอยู่พี่ไม่อยากให้คนอื่นก็มองว่าเชียไปโคตรรวยครับ จบออกฟอร์ดครับเด็กนักเรียนนอกนะครับผม high rich high return นะอะไรเงี้ยพี่อยากใช้น้ำหอมเพราะอยากให้ผู้หญิงคนอื่นมามองว่าเชียเป็กแม่งหล่อแม่งหน้าหยับเว้ย แม่งเอ้ย ลำเรียกป้าอะไรอย่างเงี้ยพี่ชอบอย่างนี้มากกว่าพี่ก็เลยชอบ Jean Paul เพราะว่า Jean Paul มันตอบโจทย์มากในเรื่องเพศตรงข้ามโดยเฉพาะเรื่องผู้หญิงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าน้องใช้ Jean Paul สักทีเราจะรู้ว่าน้ำหอมนี่แม่ง perfect เฮียแม่งติดโคตรทนเลยมันติดโคตรทนกระจายตัวโคตรดีแล้วก็เป็นสิ่งที่ผู้หญิงห้ามใส่ไม่ค่อยได้ถ้าใช้เจอกันต่อให้ไม่เคยเป็นแฟนกันมาก่อนเดินผ่านกันก็มีจุดสนใจกันง่ายๆเพราะการกระจายตัวและความเซ็กซี่ของเขาออกเดทกันแล้วเป็นแฟนกันแล้วก็จะเจอนิยามพิเศษเหมือนได้ปลดล็อก skill พิเศษเหมือนที่นอนถ้าน้องใช้ Jean Paul นะ จริงๆ ลองใช้ชองปอแล้วขึ้นที่นอนกับแฟนของน้องสิ น้องจะรู้สึกว่าเหมือนน้องได้ปลดล็อก skill พิเศษอะไรบางอย่างเลยนะเนี่ยเหมือนแบบเล่นเกมแล้วไปเติมเงินถูปลดล็อกท่าไม้ตายพิเศษเงี้ยถ้าความอยู่หลังอะไรอย่างเงี้ยนะว่าเนี่ยนะลองดูนะครับลองดูนะเรามาเข้าถึงเรื่องชองปอแล้วกันชองปอตัวที่พี่ชอบจริงๆมีอยู่4ตัว เอาแบบง่ายนะ พี่ชอบ The Ultra Male ตัวแรก อันนี้คือน้ำหอมขวดแรกในชีวิตพี่เลย เพราะว่าพี่ไปดูรีวิวเวอร์น้องผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าเป็นแฟนฝรั่งนะครับทันทีที่ดูได้กลิ่นชองปอ The Ultra Male เนี่ยหนูอยากจะท้องทีเดียวเลยแล้ว6 เดือนเลยได้กลิ่นแล้วอยากท้องอะไรเงี้ยแม่กูซื้อมาลองเลย Ultra Male แม่งเป็นมิ้นท์วานิลาเลยด้วยมันเป็นน้ำหอม เซ็กซี่แล้วน้ำหอมตัวนี้ พี่จะบอกว่าพี่ได้ผู้หญิงมาหลายคนเพราะตัวนี้เลยนะ แต่ตัวที่สองที่ดังมากๆในกระแสสังคม แล้วก็น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งของวัยรุ่นแล้วนะครับ ก็ชื่อว่า The Le Male Le Parfum หรือว่าชองดำชองดำ Le Male Le Parfum มันคือความเป็น cinnamon มีความเป็น cardamom ดอกไอริช หอมหล่อมาก creamy creamy หอมหล่อมาก ชองปอดำเนี่ยมันได้ฉายาว่า The Golden Boy หรือผู้ชายไหทองคำผู้ชายไหทองคำหาทองคำอะไรประมาณนี้นะครับเป็นผู้ชายที่อยู่เฉยๆแล้วผู้หญิงแม่งก็เดินเข้ามาในชีวิตหาเอง ไม่ต้องออกไปล่าไม่ต้องออกไปหากินนะฮะหล่อมากตัวนี้เด่นเรื่องเพศมาก อีกตัวหนึ่งที่ชอบนะครับเขาชื่อว่า The Price เขาชื่อ The Price หรือว่าชองขาว ชองขาวเป็นชองที่สะอาดสุดและสะอาดสุดสะอาด clean clean ที่เปิดด้วยความเป็นมะกรูดมะนาวเปิดด้วยความเป็น citrus แต่ว่าตบด้วยความเป็นวิญญาณของบ้านชองที่แท้จริงคือความเป็นวานิลา ยั่วตายั่วใจออกสะอาดใช้ไปเที่ยวไปงานไหนก็ได้ และก็ค่าจะใช้ในตอนไปทำงานในตอนกลางวันได้ และพี่คิดว่าชองขาวเป็นตัวที่แรงแรงสุดกับพี่เลยที่ใช้นะ แล้วก็เบอร์หนึ่งของโลกนะครับ ถ้าใครถามว่าชองปอไม่ดี ก็พี่จะบอกว่าน้ำหอมทั้งหมดทั้งมวลในโลกนี้ทุกตัวนะครับ ปีนี้ชองปอตัวทองนะครับ Le Male Elixir คือเบอร์หนึ่งของโลก คือเบอร์หนึ่งของโลกแล้วอันดับหนึ่งของโลกคือน้ำหอมผู้ชายที่ดีที่สุดในโลกแล้ว แล้วพี่ก็ยอมรับว่ามันดีที่สุดในโลกจริงๆนะครับ Le Male Elixir คือน้ำผึ้งที่ตามด้วยวานิลา ความเซ็กซี่ ความยั่วใจเป็นน้ำหอมที่เขาได้ฉายาว่า The Hacker คือมันเป็นน้ำหอมที่สามารถใช้ในทุกกาลเทศะในชีวิตจริง ๆ มันจะเรียนไปทำงานไปเที่ยวใช้กับผู้หญิงบนที่นอน หรือแม้แต่กระทั่งประชุม meeting รวยๆ มันดูดีในทุกสถานการณ์ มันใช้ได้ทุกหน้าทุกหน้าทุกหน้าทุกตอนจริงไม่จะ winter summer อะไรที่นั้น มันได้หมดนะครับ เพราะงั้นพี่คิดว่าชองปอคือขวดเดียวขวดจบในชีวิต ที่สมมติว่าถ้าน้องอยากมีผู้ชายสักคนอยากจะมีน้ำหอมสักตัวที่ใช้ในชีวิตจริง ๆ ที่ใช้ได้แบบว่าหยิบไปไหนก็ได้อะไรก็ได้ ชองทองน่าจะเป็นที่สุดแล้ว พี่มีครบนะที่บ้านพี่มีครบทุกตัวจะชองตัวไหนพี่มีครบทุกตัวเลยพี่ก็ยังรักทุกตัว แล้วพี่ก็สัญญาตัวเองว่า ถ้าเขาออกมาใหม่ พี่ก็ยังซื้อของเขาอยู่เรื่อยๆรักจริงครับบ้านชองปอ ก็อยากตอบคำถามแล้วนะทำไมรีวิวเวอร์คนไทยไม่ค่อยรีวิวบ้านชอง ประการแรกเลยอาจจะเป็นเพราะการตลาด ประการที่ 2 เลยคือว่ามันไม่ใช่ character ที่เขาชอบนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับ